ลองดูนะครับ อู้ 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 เฮีย โด ตายห่าแล้วมากัดไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะนักปลาท่านนะครับ นี่ก็มาหลีนะ มาเจอเหลี่ยมนี้นะ เหลี่ยมมุมๆอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย มักเลย ไม่รู้มีตัวหรือเปล่า ลองตีกันดูครับหมายเหลี่ยมอย่างนี้นะ ลองดูดิ อืมอืม อืม นี่ใช้ตรงไหนเนี่ยอ๋อ อืมอืม อืม นี่ใช้ตรงไหนเนี่ยอ๋อ อืมใหญ่นะนี่ใหญ่ครับ โอ้โหสุดเป้งเลย อืมพุ่งมากัดอย่างถึงโหดเลยครับ นะ ดีดีดี นี่ครับ แบบเป้งแบบเป้ง ช่อยสายดันโลนะครับ ช่อนสายดันโลนะ กัดเหยื่อกบยางชบานะครับ ยางชบาสี สีม่วงนะสีฟ้าสีน้ำสีน้ำเงินนะ นะแต่กัดเข้าไปเต็มปากแล้วปลาช่อนไซส์นี้ บิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้ม โอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ ครับลองซ้ำดูนะเผื่อจะมีสักตัวนะ แหมเจอดันโลเขาแล้วเรา มันอยู่ใต้นี่ครับใต้คอแหนเนี่ย หมายเจ <laughs> อย่างนี้ ทั่วเลย ไปครับไปดูหมายไปข้างหน้านะอย่างนี้ได้ถึงตัวนะกับไซส์ดันโลดันโลนะ โอเคครับผมขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ